สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ TechLifeNow อยู่ผมเตอร์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นปกคลิปกันไปแล้วนะผมนั่นก็คือเราจะมาพูดถึงการ test เกมและการเล่นเกมสำหรับ Xiaomi Mi สิบ T Pro กันนะครับผมว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง มันดีไหมมันเล่นแล้วมันกระตุกมันร้อนแค่ไหน คลิปนี้เรามีคำตอบกันให้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ TechLifeNow ของเรากันก่อนได้เลยนะครับผมก็โอเค ไปดูกันเลยครับ กฎเกณฑ์ในการ test ที่ผมจะตั้งให้เหมือนกันทุกเกมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะเปิดแสงสูงสุดนะครับผมทุกเกมเลย แล้วก็เปิดเสียงเนี่ยที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าครึ่งหนึ่งของหลอดเอ่อตัวระดับเสียงของตัวเครื่องเนาะซึ่งก็จะใช้มาตรฐานนี้เนี่ยกับทั้ง หก เกมหมดเลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความร้อนเนี่ยเราจะไปบอกในแต่ละเกมแทนนะครับผมว่าในเรื่องของความร้อนเนี่ยผมรู้สึกยังไงมันร้อนมากไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปเริ่มกันที่เกมแรกกับ Genshin Impact กันเลยนะครับสำหรับเกมแรกอย่าง Genshin Impact นะครับผมสำหรับ Genshin Impact เนี่ยผมปรับกราฟิกแบบสูงสุดทั้งหมดเลยนะผมอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าเอ่อเลือกเป็นสูงสุดหมดแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีใช้ในส่วนของเอ่อการปรับ motion blur ต่างๆเนี่ยผมก็ปรับให้มันเป็นแบบสูงสุดด้วยเช่นเดียวกันนะผมก็เรียกว่าสูงที่สุดเท่าที่ตัวเกมสามารถให้ปรับได้แล้วนะครับผมแล้วก็เปิด หกสิบ frame rate แล้วด้วยสำหรับการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่า Genshin Impact เป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคสูงมากๆนะครับผมมีเท่าไหร่กินทั้งหมดนะครับผมซึ่งในการเล่นเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับในเรื่องของความร้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนแบบรู้สึกได้แบบว่ามันร้อนมากๆเลยนะผมสำหรับถ้าเทียบกับเกมอื่นๆอีกห้าเกมนะผมสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ร้อนที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ในการใช้งานเนี่ยเรียกว่าการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นมากๆนะครับผมเมื่อเทียบกับตัวที่ผม test ไปก่อนหน้านี้อย่าง Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ย Mi สิบ T Pro สามารถทำได้ลื่นมากกว่าซะอย่างนั้นเลยนะครับผมซึ่งเรียกว่าตอนแรกเนี่ยในการหมุนการเดินการบินต่างๆเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันแหลกๆกระตุกนิดๆหน่อยๆนะผมแต่ว่าเมื่อตัวเครื่องเนี่ยได้ทำการโหลดพวก texture ต่างๆพวกเมืองอะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยมันแทบจะรู้สึกไม่ได้แล้วนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆสำหรับ Mi สิบ T Pro ที่ใครอยากจะซื้อมาเล่น Genshin Impact เนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับ Mi สิบ T Pro นะครับผมแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยก็จากที่ผมเล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงกินไปประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะผมก็เรียกว่ากินเยอะมากๆเลยนะผมถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นอกบ้านเนี่ยแนะนำเตรียม power bank หรือว่าหาที่ชาร์จไว้จะดีที่สุดนะครับโอเค Genshin จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่สองที่เราจะมา test กันเนี่ยนั่นก็คือ rov นะครับผมสำหรับ rov เครื่องนี้เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับสำหรับ rov นะครับผมผม test ในส่วนของโหมด ห้า วี ห้า แบบปกติไม่ใช่ rank นะครับผมเป็น casual ปกติเลยซึ่ง ห้า วี ห้า ที่ผมได้ test เนี่ยจะกินแบตอยู่ที่ประมาณ สี่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ที่ความยืดเยื้อของแมตช์อันนั้นว่าเอ้ยฝั่งนู้นเอ่อเหมือนแบบจะ comeback หรือเปล่าฝั่งเราแบบดันไปได้แบบเอ้ยยังไม่สุดโดนเขาตีกลับมาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็แล้วแต่เกมเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะกินประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผมแล้วก็กราฟิกเนี่ยเราเปิดสูงสุดทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็เปิดโหมด High Frame Rate อะไรต่างๆปรับเป็น High Ultra อะไรผมปรับหมดแล้วนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นในวิดีโอตอนนี้เลยนะครับผมว่าผมปรับทุกอย่างให้เป็นสูงสุดหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเล่นเนี่ยแน่นอนว่าเกาะที่ หกสิบ เฟรมตลอดทั้งเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่มีการหลายๆตัวละครมาบวกกันเปิด ulti ใส่กันเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาว่าเฟรมจะร่วงแต่อย่างใดนะผมก็เกาะที่ หกสิบ frame rate แบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของความร้อนเนี่ยเรียกว่าความร้อนก็เรียกว่าอุ่นๆนะผมแต่ว่าถ้าเล่นไปแบบ สามสี่ ตาติดเนี่ยก็รู้สึกร้อนแบบร้อนขึ้นเรื่อยๆนะผมก็ถ้าใครไม่อยากรู้สึกร้อนมากเนี่ย สามสี่ ตาติดก็ พักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยออกไปได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าไม่ได้เป็นความร้อนสะสมที่ร้อนขนาดเกมเกนชินอะไรแบบนั้นนะผมก็ถือว่า rov เนี่ยทำได้ดีเลยส่วนโหมด สาม วี สาม เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะผมแต่ว่าโดยเฉลี่ยก็จะที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นยืดเยื้อนานแค่ไหนอีกเหมือนกันนะผมก็สำหรับ rov มีประมาณนี้ครับ rov ผ่านไปแล้วนะครับผมถัดมากับเกม pes สองพันยี่สิบ นะครับผมก็สำหรับ pes สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นเกมที่ช่วงหลังมีหลายๆคนค่อนข้างที่จะคอมเมนต์ขอมานะผมก็ผมก็เลย test เพิ่มมากับ pes สองพันยี่สิบ เป็นยังไงไปดูกันเลยครับสำหรับ pes สองพันยี่สิบ นะครับผมก็เรียกว่าเราเปิดสูงสุดในส่วนของกราฟิกทั้งหมดแล้วนะครับผม หกสิบ เฟรมเปิดแล้วกราฟิกสูงสุดเปิดแล้วอย่างแน่นอนนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนนี้เลยแล้วก็ในส่วนของการเล่นเนี่ยเราก็เล่นเป็นแบบโหมดธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผมก็คือทีมของเราจับคู่กับอีกทีมนึงในออนไลน์นะครับผมแล้วก็เอามาเตะกันนะครับผมมีพักครึ่งอะไรเป็นปกติเลยนะครับผมเตะไปเตะมากินแบตอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เรียกว่าเล่นจนจบแมตช์เนี่ยกินอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งความร้อนเนี่ยเรียกว่าเอ่อต้องเล่นประมาณ สองถึงสาม แมตช์จะรู้สึกถึงความอุ่นๆร้อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เรียกว่าเอ่อในส่วนของการจัดการความร้อนเนี่ยสำหรับเกม pes สองพันยี่สิบ ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็แบตเนี่ยกินค่อนข้างน้อยเนาะในการเปิดกราฟิกแบบสูงสุดแล้วนะครับผมก็เรียกว่าใครที่อยากจะนำไปเล่น pes สองพันยี่สิบ เนี่ย เล่นสัก สิบ แมตช์หนึ่งวันก็สบายๆนะครับผมในการใช้งานอยู่ต่อไปในการเล่นเฟซอะไรต่อไปก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนนะผมเต็มวันอย่างแน่นอนก็สำหรับ pes สองพันยี่สิบ เป็นประมาณนี้นะครับ pes สองพันยี่สิบ ผ่านไปแล้วนะครับผมถัดมากับเกม pubg นะครับผม pubg เนี่ยผมเล่นแล้วเป็นยังไงนะผมเล่นแบบ Battle Royale เต็มแมตช์เนี่ยเล่นจนถึง สองสาม ทีมสุดท้ายหรือว่าเล่นจนถึงโซโล่อ่า สี่ห้า คน สามสี่ คนสุดท้ายเนี่ยแบตกินไปประมาณไหนไปดูกันเลยครับ pubg นะครับผมกับการเปิดกราฟิกแบบสูงสุดทั้งหมดแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนนี้เลยนะครับผมก็ เปิดโหมด frame rate สูงก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กราฟิกเนี่ยดันสูงสุดเท่าที่จะสามารถเปิดได้แล้วนะครับผมสำหรับ pubg เนี่ยเรียกว่าเอ่อเล่นในหนึ่ง Battle Royale เนี่ยจนถึงประมาณแบบเหลือห้าทีมสุดท้ายหรือว่าเอ่อเล่นจนถึงได้ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้เนี่ยก็กินแบตที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผมซึ่งความร้อนเนี่ยก็เรียกว่าหนึ่งแมตช์จบเนี่ยก็ค่อนข้างรู้สึกอุ่นๆแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนานๆหน่อยเนี่ยก็แนะนำให้เล่นสัก สองสาม แมตช์แล้วก็พักเครื่องสักหน่อยก็จะทำให้การระบายความร้อนทำได้ดีกว่าเนาะแล้วก็สำหรับการกินแบตสำหรับกราฟิกสูงสุดเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่ได้แบบ เยอะมากๆจนแบบน่ากลัวอะไรนะครับผมก็สำหรับ pubg สองพันยี่สิบ ใน mi 10T Pro ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ pubg ผ่านไปแล้วถัดมากับเกม asphalt เก้า กันบ้างนะครับผมเกมขับรถประจำช่องของเรานะครับผมก็เรียกว่าผม test ทุกคลิปเลยนะผมสำหรับ asphalt เก้า เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นเกมฆ่าเวลาสำหรับผมเนาะก็สำหรับเกมนี้เล่นแล้วเป็นยังไงลื่นไหมกินแบตเท่าไหร่ไปดูกันเลยครับสำหรับ asphalt เก้า นะครับผมก็เรียกว่าทำการเปิดกราฟิกแบบสูงสุดแล้วเหมือนกันนะผมก็เรียกว่าเปิดสุดได้แล้วเปิดสุดเรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับ asphalt เก้า เนี่ยใช้แบตไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งสนามการแข่งนะผมก็เรียกว่าโดยโดยเฉลี่ยง่ายๆเนี่ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแมตช์นะครับผมก็เล่นไปสามสิบแมตช์ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนั้นนะผมก็เรียกว่ากินแบตไม่ได้เยอะเลยเนาะเพราะว่าด้วยความที่ตัว map เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผมหรือว่าถ้าแมตช์ยาวหน่อยเนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผมซึ่งกราฟิกสูงสุดเรียบร้อยแล้วสำหรับความร้อนเนี่ยเรียกว่าไม่ได้สูงนะครับผมก็เล่นไปประมาณ สี่ห้า แมตช์หรือว่า สี่ห้า ด่านเนี่ยถึงจะรู้สึกถึงความอุ่นๆเล็กๆขึ้นมานะครับผมก็สำหรับ asphalt เก้า เนี่ยก็เรียกว่ากินเปอร์เซ็นต์แบตน้อยนะครับผมแล้วก็เปิดสูงสุดได้แบบชิลๆเลยสำหรับตัวนี้เนาะเล่นได้ลื่นๆอย่างแน่นอนนะครับผม ถัดมากับ Call of Duty Mobile นะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ย Call of Duty Mobile ผมเล่นแล้วเป็นยังไงผมรู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้ไปดูกันเลยครับสำหรับ Call of Duty Mobile นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมี config ในการเปิดกราฟิกที่ยืดหยุ่นพอสมควรเนาะก็เราก็เปิดทั้งหมดเลยนะครับผมบางอย่างก็จะเปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะผมเช่นสมมุติว่าเราจะเปิดในส่วนของกันภาพหยักอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดในส่วนของเอ่อ เอฟเฟกต์ reflect ของน้ำได้นะครับผมก็ตรงนี้ก็เลือกเอาเนาะว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับผมแต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยกราฟิกโดยทั่วไปผมเปิดสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็โหมด frame rate สูงต่างๆเนี่ยก็เปิดหมดแล้วนะครับผมโดย Call of Duty Mobile เนี่ยเราจะ test ในส่วนของโหมด Team Deathmatch นะครับผมซึ่งหนึ่งตาเนี่ยหนึ่งด่านเนี่ยเราจะใช้แบตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผมซึ่ง Team Deathmatch เนี่ยก็เรียกว่าน่าจะเป็นโหมดที่ฮิตที่สุดหรือเปล่าสำหรับ Call of Duty แล้วนะครับผมโดยโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะเล่นโหมดนี้เป็นหลักเนาะก็เลย test เป็นโหมดนี้ให้นะครับผมก็สำหรับ Team Deathmatch ของ Call of Duty เนี่ยก็จะกินแบตที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณสำหรับกราฟิกสูงสุดนะครับผมแล้วก็สำหรับความร้อนเนี่ยความร้อนเรียกว่าต้องเล่นถึงประมาณ สองถึงสาม แมตช์นะครับผมก็จะรู้สึกอุ่นๆขึ้นมานะครับผมแต่ว่าไม่ได้ร้อนจี๋อะไรนะครับผมก็เรียกว่า Call of Duty Mobile เนี่ยในการใช้งานการเล่นเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม Call of Duty จบไปแล้วนะครับผมเกมถัดมากับเกม แอล แอล Wild Rift นะครับผมสำหรับการใช้งานการเล่นของผมเนี่ยผมเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับสำหรับ แอล แอล Wild Rift นะครับผมก็เรียกว่าปรับกราฟิกสูงสุดแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมก็เรียกว่าอันไหนเปิดสุดได้เราเปิดสุดแน่นอนนะครับผม frame rate สูงอะไรต่างๆเราเปิดหมดแล้วนะครับผมซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยในการเล่น ห้า วี ห้า ของ แอล แอล Wild Rift นะครับผมในเป็นแบบโหมดธรรมดาเนาะเราไม่ได้ลง rank นะครับผมซึ่ง แอล แอล Wild Rift เนี่ยหนึ่งตานะครับผมจะใช้แบตอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยประมาณเนาะซึ่งก็ถ้าเทียบกับตัว rov เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้ๆเคียงๆกันนะครับผมแตกต่างกันประมาณบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมก็เรียกว่าเอ่อไม่ได้ต่างกันมากเนาะสำหรับความร้อนเนี่ยในการเปิดกราฟิกสูงสุดแล้วนะครับผมก็เรียกว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะผมก็ต้องเล่นประมาณสองแมตช์สามแมตช์นะครับผมก็จะรู้สึกอุ่นๆขึ้นมานะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกร้อนอะไรมากเนาะหรือว่าบางทีเนี่ยถ้ายืดเยื้อหน่อยเนี่ยแมตช์สองแมตช์ก็จะเริ่มรู้สึกอุ่นๆแล้วนะครับผมก็เรียกว่าก็เรียกว่า แอล แอล Wild Rift เนี่ยทำออกมาได้โอเคดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อ Mi สิบ T Pro ไปเล่น แอล แอล Wild Rift นะครับ แอล แอล Wild Rift จบไปแล้วนะครับผมมาถึงเกมที่ แปด กับ Free Fire กันบ้างนะครับผมสำหรับ Free Fire ผม test แล้วเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับสำหรับ Free Fire นะครับผมก็การเปิดกราฟิกเนี่ยเราเปิดสูงสุดทั้งหมดแล้วนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนนี้เลยนะครับผมว่าอะไรเปิดสุดได้เราเปิดสุดแน่นอนนะครับผมสำหรับการเล่น Free Fire เนี่ยผมเล่น Battle Royale ปกติเลยนะผมเล่นจนได้ที่หนึ่งที่สามอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้แบตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยประมาณเนาะในการเล่นจนจบแมตช์นะครับผมโดยความร้อนสำหรับการเปิดกราฟิกสูงสุดแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเอ่อหนึ่งแมตช์ถึงสองแมตช์เนี่ยจะรู้สึกอุ่นๆแล้วนะผมอยู่ที่ความยืดเยื้อด้วยเนาะแต่ว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยเอ่อต่อแมตช์เนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกเครื่องอุ่นๆแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้พักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเล่นต่อได้สบายๆนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะผมสำหรับในเรื่องของความร้อนนะครับโอเคจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ test เกมทั้งหมดแปดเกมด้วยกันของเรานะผมก็มีบางเกมที่หลายๆคนอยากให้เพิ่มเข้ามาผมก็เพิ่มเข้ามาในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเอ่อ Mi สิบ T Pro เนี่ยเป็นมือถือราคาไม่เกิน สองหมื่น ที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคนอยากซื้อไปเล่นเกมมากๆเลยนะผมโดยเฉพาะอย่าง Genshin Impact เนี่ยที่ผมรู้สึกว้าวมากๆสำหรับการที่ผมเคย test ตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra มาแล้วเนี่ยแล้วตัวนี้ทำได้ลื่นกว่าเฉยเลยนะครับผมสำหรับเอ่อ Snapdragon วี เอส Exynos ตัวล่าสุดเนี่ยตัวนี้ลื่นมากๆนะครับผมแล้วก็เอ่อผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่อยากจะจะซื้อไปเล่นตัว Genshin Impact เนาะก็ถือว่าแน่ๆนะครับผมตัวนี้เล่นได้แน่นอนแบบลื่นๆเลยนะครับผมในกราฟิกสูงสุดเนาะอย่างที่ทุกคนดูไปแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะโอเคสำหรับการ test เกมสำหรับ Mi สิบ T Pro ตัวนี้นะผมถ้าให้สรุปเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนเล่นเกมที่ ตอบโจทย์และคุ้มค่ามากๆเลยนะถึงแม้มันจะไม่ใช่ gaming สมาร์ทโฟนจ๋าๆเนี่ยแต่ว่าด้วยราคาของมันแล้วที่ไม่เกิน สองหมื่น บาท รวมกับสเปคที่ได้แล้วก็จอ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์อะไรแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ามัน ผมขอเรียกมันเป็นว่า gaming phone ที่ไม่ใช่ดีไซน์ gaming แล้วกันเนาะเรียกว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปเล่นเกมโดยเฉพาะนะผมก็เรียกว่าได้แน่นอนถ้าคุณไม่ได้ต้องการสัมผัสพวกปุ่มด้านบนหรือว่าแบบ joy control ที่จะต้องต่อแบบเป๊ะๆอะไรแบบนี้เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรอคลิปรีวิว Mi สิบ T Pro ของเราด้วยนะผมเพราะว่าเรียกว่าตอนนี้ผมก็ลงช้ากว่าช่องอื่นแบบรู้สึกได้เลยแหละเพราะว่าช่องอื่นเขาไปตัวอื่นๆกันเยอะแล้วนะผมแต่ว่าผมก็พยายามที่จะรีบทำให้เร็วที่สุดภายในเวลาที่ผมมีนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะรอดูกันนะผมถ้าชอบคลิปนี้เนี่ย ผมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ TechLifeNow ของเรากันด้วยนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆแบบนี้ของเรากันอีกนะครับผมแล้วก็หวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ